หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา
ไม่งอนน้องเนาะ โอ
สู่
้ ตื่นตื่นตื่นไม่เอา โอ้ พี่น้องหาพี่น้อง อิสาน บ้านนา ธรรมชาติพี่น้อง มาเบิ่งมา มาเบิ่งฝรั่ง อ่า มากินหมากสีดา หมากสีดาภาษาไทยเอิ้น ฝรั่งนะพี่น้อง บ่มี บ่มีเลย มันมันเดินบ่บ่ บ่จะมา ปู ไม่มีอะไรกินเลย มานี่มานี่ เร็วๆ สวัสดีพี่น้อง มาเลยพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
โหยหาความรักความเมตตา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนมา จ้า มานี่ เฮ้ย มานี่มานี่ บู ก็เป็นไง ปุ๊ไป บึงบึงบึงมาว่ายน้ำพี่น้อง มาว่ายน้ำไป ไปลูก <laughs> ขามาขามา มาแล้วมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ตึกมาให้ว่าน้ำพี่น้อง ไปแล้ว มันเลิกอยู่พี่น้อง ปลาละไหล ปู บรรยากาศบ้านนา ไป ปู บรรยากาศบ้านนาพี่น้องเอ้ย ไหวมามันไหวมา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินน้ำทุยทุย เป็นมันเป็นเป็นมันเป็น เป็นมันเป็นพี่น้อง เอาละเรากินมาเร็วๆจะพาไปกินข้าว มาแล้ว ครับ ฮึบ ฮึบ อือ มาแล้วมาแล้ว อ่า ฝึกหมาครับ มาขึ้นมา ทาได้เป็นทาส ยายเฒ่าเนาะ ทาสยายเฒ่ากับทาส แม่เฒ่านะพี่น้อง ดอกไม้ สวยๆ โอ้หากก็อยู่เมียงลาวดิพี่น้อง <laughs> บรรยากาศ บ้านนา อัน ธาตุ พระเฒ่าเนาะพี่น้อง ส่วนนั้นมีธาตุ ไม่เฒ่าเนาะ ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน หาบ้านมา เฮ้ย บรรยากาศสวยงาม ฮะ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนารุ่งแจ้งพอพุงภูตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเข้าแต่นานดน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้ โอ้โอ้นอ
ฮึบ เอ้ยมาบ่ได้ เบิ่งมันเบิ่งมัน
ได้มาสบตาผู้สาวปากเส คนงามของอายฝากใจพี่ชายขอเป็นเจ้าของ แม้นเจ้าตอบใจคงสุขสันต์แจ่มจันทร์นวลผ่องสิขอเป็นดอกคลองรักปากเส แม้นเจ้าตอบใจคงสุขสันต์แจ่มจันทร์นวลผ่องสิขอเป็นดอก คลองรัก ที่ปากเส